สวัสดีจ้า ขวัญใจฟาร์มเห็ดสวัสดีนะจ๊ะ คลิปนี้เราจะมา สอนวิธีทำเชือกแขวนก้อนเห็ดกันนะจ๊ะ จะมาลงคลิปให้ดูเนาะ นี่ เชือกแขวนก้อนเห็ดของเราจะเป็นแบบนี้ ก็เริ่มจากให้เราตัดเชือกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ อันนี้ก็คือเชือกที่เราตัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทั้งหมด3ม้วน นี่ ใช้เชือกขนาด 2.5 มิลลิเมตรเนาะ ความยาวก็ อยู่ที่ขนาดความสูงของโรงเห็ดของเราโรงเรือนว่าต้องการประมาณไหนนะจ๊ะ ก็เริ่มแรกเลยพอเราตัดเชือกเสร็จก็ ให้เราจับเชือกมาเส้นนึง เวลาทำทีละเส้นนะจ๊ะ แล้วก็ลูดไป ปลายเชือก จับไว้แบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลวดที่เราคดไว้แล้ว เราเคยลงคลิปทำที่คดไอ้ แป้นแบบเนี้ยให้ดูแล้วเนาะ เราก็จะจับมาทั้งหมด4อัน ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ให้เราเอาปลายเชือกอะ ลอยเข้าไปในรูลวดแบบนี้เลย ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็ ให้เรา มัดเชือก กับลวด อันแรก เวลามัดก็กะขนาดความยาวให้มันเหลือ เท่าๆกันด้วย เชือกแขวนเห็ดของเรามันจะได้มี ความสูงที่ไม่เหลื่อมล้ำกันเยอะเกิน มัดได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เราก็จะมัด2รอบ หรือว่ามัดเงื่อนตายไปเลย จะได้ไม่รุดเนาะ อันที่จริงจะซื้อที่เขาสำเร็จรูปเลยก็มีแหละ แต่ว่ามันก็ ต้นทุนสูงนิดนึง สูงกว่าที่เราทำเอง นี่เราได้สองข้างละ แล้วเราจะมาทำอีกสองข้างที่เหลือ เราก็ทำเหมือนกันเลย ปลายเชือกก่อน เสร็จแล้วก็จับ ลวดขึ้นมา แล้วก็เอา ปลายเชือกนะจ๊ะร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปในรูลวด เหมือนตอนที่เราเริ่ม ที่แรกเลย แล้วก็มัด เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย มัด2รอบ ก็ต้องใช้เวลาในการทำสักนิดนึง เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่ มันก็จะเป็นเชือกคู่กันแบบนี้เลย เรียบร้อย เราก็จะมัดไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อย พอตอนเราจะใช้เราก็ค่อยไปเอาไปมัดกับคานเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปตอนที่เราเอาเชือกไปมัดกับคานในโรงเห็ดของเราให้ดูกันนะจ๊ะ นี่ได้สองอันแล้ว โอเคจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ